ทุกท่านครับผมอยู่ผม Koon P Channel ครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผม วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าลา <laughs> Valoblox นะครับผมแต่เป็นแบบที่ เรียกว่ายังไงดีได้แรงบันดาลใจแล้วกัน <laughs> มาจากเกมที่มีชื่อว่าValorant นะครับ แต่เขาไม่ได้ก๊อปนะ เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจแหละนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันให้ดูเลยครับว่าเป็น แบบยังไงนะครับ โอเค เราไปเริ่มเลยแล้วกัน let's go เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็เจอ map แล้วนะครับ เราเข้าใน map นะครับมาเราจะมาเจอ map อะไรนะครับผม มา เรามาดูกัน เฮ้ย มีเลือกฝั่งแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย นี่วาโลจริงๆดีไหม เฮ้ย แต่เราจะเป็นฝั่ง กันละกัน อ่ะ ฝั่งกันเต็มนะครับ เป็นฝั่งบุกแล้วกัน นะครับเรามาซื้อปืนกันเลยดีกว่า นี่ โอ้ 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 มีปืนด้วย เดี๋ยวนะ เหมือนแบบมัน โอ้ โอ้ หุ้ยเดี๋ยวมี skin มีดด้วยเหรอ โอเค มา มี skill ด้วยเหรอ หุ้ยหุ้ยหุ้ย อุ้ยเป็นไง โคตรคม ย่อด้วย หลังหรือเปล่า อุ้ย ไงเกินไปไหม โอ้โหยิงอย่างนี้โอ้ก็แข่งโอลีกแล้วไหมอ่ะ ตายที่สอง อุ้ย Spectre แหม คือเราสามารถซี smoke ไปได้ไหม เรา smoke ได้ป่ะ ที่ทำดีนะรู้ไปเล่นไป หุ้ย เกิน เปิดพื้นที่ไง พีคพีคพีค อยู่ไหนอะ อุ้ย โอ้โหโดนยิงโคตรคม โอ้โห แหมแพ้เลยโอ้ สมแล้วเป็น Valorant นี่ไงกดซื้อ Phantom มาเลย นี่ไงปืนคมด้วย scope ไม่ได้นะ มีสโคปไม่ได้ด้วยนะ เล่นนะ ทางนี้ไปได้ไหม อุ้ย เล่นนะ ไปได้ เหมือนนะ โอ้โห โอ้โหโดนยิงว่ะ โอ้ แม่งแย่เลยไม่แย่เลย อย่าลืมนะ เกมดีคุณภาพดี ไปจบคลิปได้แล้วไม่มีอะไรหรอก
Return to dust. Opponents killed. You fought well. Element. Omen kill. Omen kill.